นี่นะคะหน้าตากล้วยปิ้งของเรา ใช้อุณหภูมิ 200 องศาเลยนะคะ 20 นาทีก็จะแบบเข้มๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ
ทำไงได้
สวัสดีค่ะ
ของอร่อยลุงมันแบ่งให้ใครไม่ได้
วันนี้จะมาทำกล้วยปิ้งนะคะ ใส่ในหม้ออบลมร้อนนะคะ กล้วยน้ำว้านี้ซื้อมา หวีละ 20 บาทเองนะคะ ตอนซื้อมา มันยังเขียวๆอยู่เลยนะคะ แต่เนี่ยมันสุกแล้วนะคะ คงจะงอมเกินไปนะคะ
บอกว่านะครับบอกว่าลุงนะครับ
แต่ตั้งใจไว้ว่าจะทำ
ไปทำบุญล้างบาปนะครับ
กล้วยอบหม้อลมร้อนค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะคะ
ทำบุญล้างบาป มันล้างไม่ได้หรอก
ขั้นตอนแรกก็จะปอกกล้วยก่อนนะคะ
มันล้างไม่ได้ คุณจะมาล้างเบื้องหลังคุณ คือสิ่งที่ดีแล้วนะ ดีที่สุดแล้วคือสาธุ นะ สาธุขอให้ข้าพเจ้า
ฟังลุงพลไลฟ์สดไปด้วยทำกล้วยไปด้วยค่ะ
รับไม่ได้นะครับเขาบอกกระบอกไม้ไผ่รับไม่ได้
ผ่าเป็นครึ่งแบบนี้ค่ะ
มันสมควรไหมล่ะ
จะได้แบบ
มันสมควรใช้คำพูดนี้ไหมล่ะ
แห้งง่ายๆนะคะ
คือมาจากกระบอกไม้ไผ่ไง ไปเปรียบเทียบกระบอกไม้ไผ่ เป็นบ้องกัญชางั้นเป็นบ้องกัญชา ไม้ไผ่ที่แก่แล้วเป็นได้แค่บ้องกัญชา มึงจะบ้าเหรอ
ลุงเหลืออดแล้วนะคะ
เป็นบ้องกัญชางั้น เป็นบ้องกัญชา
แกถึงได้ออกมาระบายค่ะ
ไม้ไผ่ที่แก่แล้ว สวัสดีครับล้างรถไหมครับ
นี่ค่ะ ผ่าซีกนะคะจะได้อบแล้วแบบอบง่ายขึ้นนะคะ
เอาทางไหนขึ้น เอาหน้าหรือท้ายขึ้น
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ปอกกล้วยแล้วก็ผ่าตามที่เราต้องการนะคะ ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ หรือบางคนก็จะไม่ปอกผ่าครึ่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เรียงเอาใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิไว้ประมาณ
เจ๊หง Channel ขอบคุณครับเจ๊หง
180 องศานะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับเจ๊หง Channel นะครับ
ขั้นตอนแรกก็สัก 15 นาทีนะคะแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ
ขอบคุณเจ๊หงนะครับแล้วก็
ถ้าความร้อนไม่ได้เราก็ค่อยปรับอุณหภูมิเร่งกันทีหลังนะคะ
พี่ต้อมสกลนะครับ ต้อมสากลนะครับ
เชิญตามมาชมค่ะ
พี่ต้อมสกลสวัสดีครับพี่ต้อมสกลนะครับ
แล้วก็ เอากล้วยมาเรียงใส่ในหม้ออบลมร้อนได้เลยนะคะ
ฝากติดตามพี่ต้อมสกลแฟมิลี่ด้วยนะครับ
หลังจากที่เราได้
แล้วก็
ปอกกล้วยแล้วก็ผ่าตามใจที่เราต้องการแล้วนะคะ
เจ๊หงชาแนลนะครับ
ว่าจะอยากได้แบบไหนนะคะ
ฝากติดตามทุกๆช่องนะครับที่เป็น
บางคนก็
กัลยาณมิตรที่ดีนะครับต่อกัน
จะหั่นขวาง ของผลกล้วยนะคะ แต่สำหรับไม้นี่ไม้หั่นยาวเลยนะคะ
ดีเจมินิ
ก็ตอนนี้ก็
ปาคาสวัสดีครับ
บรรจงเรียงนะคะจะได้ความร้อนทั่วถึงนะคะ
คุณดวงเดือนคุณบุญมี
อันนี้คือวิธีง่ายๆนะคะซึ่งก็จะ
โค้ชเชียงใหม่สวัสดีครับสมรเชี่ยวชาญสวัสดีครับ
ใครมีวิธีทำที่
ลุงรัก ดอยแดงสวัสดีครับลมเย็นเข็มทอง
ผิดแปลกไปจากตรงนี้หรือเปล่าคะ
ลุงภาพเบอร์ อาจจะเบอร์นิดนึงนะครับเพราะว่าลุงอยู่
สมัยก่อนนะคะก็
บริเวณอาจจะไม่ค่อยมี เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมี
เรา ยังใช้เตาถ่านอยู่นะคะ ก็จะใช้วิธี ปิ้งย่างเอานะคะแต่ว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปนะคะ
พอจะแกว่งเปนะครับขอโทษครับ
ก็เลยใช้วิธีหม้ออบลมร้อนนะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็เรียงแล้วนะคะ เราจะเสียบเอาเข้าหม้ออบลมร้อนกันค่ะ เราเอาเข้าหม้ออบลมร้อนแล้วนะคะ 180 องศานะคะ 20 นาทีค่ะ เราก็ปรับอุณหภูมิไปเลยนะคะ เอา 20 องศาไปเลยนะคะ แล้วก็ความร้อนที่ 180 ก็ได้นะคะ 200 ก็ได้นะคะ ลุงพลก็ลงไลฟ์สดแล้วนะคะ
ตามใช้หม้ออบลมร้อนกันนะคะ
ลุงเอารถตู้เข้าไป
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งรอให้เวลาตัดนะคะ
ล้างนะคะ มันเสียงดังลุงก็เลยลงไลฟ์สดค่ะ
แล้วเราค่อยมากลับอีกด้านหนึ่งค่ะ
กับอีกด้านหนึ่งก็น่าจะใช้อุณหภูมิที่น้อยกว่านี้นะคะ แล้วก็ น่าจะดีกว่านี้นะคะ <laughs> อันนี้ก็ กะเวลากะอุณหภูมิไม่ถูกนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามากลับกันค่ะ ขอวางก่อนนะคะ อุปกรณ์ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตากล้วยปิ้งของไมค์เอาทำง่ายๆค่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตอง แค่นำกล้วยน้ำว้าห่ามๆนะคะ มาปอกเปลือกแล้วก็ ผ่าตามใจชอบเรานะคะ ในที่นี้ไมค์จะ ผ่าตามยาวของลูกนะคะ แล้วก็ใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ คลิปนี้อร่อยค่ะ มีประโยชน์ มีวิตามิน B นะคะ แล้วก็ ไม่ทำให้อ้วนด้วยนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ คอเลสเตอรอล 0% เลยค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่มาชมคลิปเล็กๆของไมค์นะคะ ในวันหยุดนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ TP ของลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเข้ามาตลอดนะคะ ก็สอบถามแอดมินลุงพลป้าแตนได้นะคะ ที่ Line @TP Skin Official นะคะ หรือตามเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวจะให้ไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย